ท่านผู้ชมครับบริเวณรอบๆนี้นะครับจะร่มรื่นไปด้วยหมู่เมฆไม้นะฮะหลังจากที่ผมได้ทำการสักการะองค์เจ้าพ่อพันท้ายนรสิงห์ทางด้านบนศาลใหญ่แล้วนะครับผมได้เดินลงมาทางด้านล่างเพราะว่าผมได้ยินมาว่านะครับคือผมได้ไปถามประชาสัมพันธ์ก่อนที่จะเข้ามาในสถานที่ตรงนี้นะครับคือทางด้านหลังเนี่ยครับจะมีศาลเพียงตาขององค์เจ้าพ่อพันท้ายนรสิงห์และก็ของเจ้าแม่ศรีนวลซึ่งเป็นภรรยาขององค์เจ้าพ่อพันท้ายนรสิงห์เองนะครับเดี๋ยวยังไงท่านผู้ชมนะครับตามผมไปเลยครับ ทางด้านหลังผมนะครับคือศาลของเจ้าแม่ศรีนวลนะครับที่ผมบอกนะฮะก็คือท่านเป็นภรรยาขององค์เจ้าพ่อพันท้ายนรสิงห์นะครับจะอยู่ทางด้านนี้นะครับนี่คือเป็นศาลเพียงตาของท่านนะครับ แต่ไฮไลท์ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมไฮไลท์ของ พันธศาลของเจ้าพ่อพันท้ายนรสิงห์จังหวัดสมุทรสาครนี้นะฮะต้องมาที่นี่เลยครับผมผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับไปยังหลักประหารนะครับเป็นหลักประหารจริงๆนะฮะตั้งแต่สมัยอยุธยาเลยครับเดี๋ยวตามผมมาเลยครับ เนี่ยครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมสังเกตเห็นนะครับ หลักประหารเนี่ยนะครับจะมีอายุราวๆสามร้อยกว่าปีแล้วนะครับตั้งแต่สมัยขององค์เจ้าพ่อพันท้ายนรสิงห์ยังมีชีวิตอยู่นะครับคือหลักประหารตรงนี้นะครับใช้ประหารองค์เจ้าพ่อพันท้ายนรสิงห์นะฮะ สังเกตดูนะครับเขาจะทำเป็นอ่า ครอบแก้วไว้เพื่อที่จะไม่ให้บุคคล ไปอ่าไปโดนหรือไปสัมผัสได้นะครับผมหรืออาจจะทำครอบไว้เพื่อป้องกันแมลงต่างๆที่จะเข้าไปทำลาย หลักประหารนี้นะครับ ด้านหลังผมนะครับจะเป็น เรือไม้ตะเคียนทองครับที่มีอายุราวสามร้อยปีนะครับท่านผู้ชมขนาดของเรือนะครับความยาวนะครับเขาเอาไม้เขาเอาตลับเมตรมามัดกันเอามาวัดกันนะครับความยาวของเรือเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบเมตรนะครับเกือบถึงยี่สิบเมตรนะฮะซึ่งเป็นเรือที่เชื่อกันว่านะครับเรือลำนี้อาจจะเป็นเรือที่ ใช้ในขบวนเสด็จขององค์พระเจ้าเสือหรือว่าอาจจะเป็นเรือที่ใช้ลำเลียงทหารในอดีต คุณผู้ชมครับด้านหลังผมนะครับก็คือจะเป็นคลองโคกขามนะครับซึ่งในสมัยก่อนนะครับคลองโคกขามเนี่ยจะไม่ได้ขุดตรงอย่างนี้นะฮะตอนนี้นะครับคลองโคกขามจะมีลักษณะเป็นแนวเส้นตรงนะครับแต่ในสมัยก่อนเนี่ยในสมัยอยุธยาหรือสมัยพระเจ้าเสือที่ท่านเสด็จประพาสณที่แห่งนี้นะครับคลองโคกขามเนี่ยจะมีลักษณะคดเคี้ยวมากซึ่งยากต่อการเดินเรือ เพราะฉะนั้นนะครับพระเจ้าเสือนะฮะท่านก็เลยสั่งให้ขุดคลองโคกขามหลังจากที่มีเหตุการณ์ ต้องประหารชีวิตขององค์เจ้าพ่อพันท้ายนรสิงห์ท่านก็เลยสั่งให้ทหารสั่งให้ประชาชนนะครับขุดคลองโคกขามให้มีลักษณะเส้นตรงซึ่งจะทำให้ง่ายต่อการเดินเรือ